วันนี้เนี่ยเราจะต้องยอมรับเปิดใจกว้างๆว่านะคะโลกกายภาพกับโลกจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นโลกของการที่เชื่อมสัมพันธ์กันนะคะเชื่อมสัมพันธ์กันและมันก็ทำงานร่วมกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะสภาวะใจไปอีกทางจิตไปอีกทางนะสภาวะกายไปอีกทางสภาวะจิตไปอีกทางไม่สามิไม่สามัคคีกันเท่าไหร่มันเหมือนอะไรอ่ะมันเหมือนกับคุณขับรถไปแล้วก็เหยียบเบรกไปด้วย แล้วมันจะไปถึงไหนอ่ะนะฮะคันเร่งก็คันเร่งก็เหยียบนะฮะเบรกก็เหยียบนะหัวทิ่มหัวตำกันอยู่ในรถเท่านั้นแหละนึกออกไหมฮะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องนะคะสอดประสานในเรื่องราวของทั้งกายใจจิตของคุณให้นะคะเป็นระบบและมีความสามัคคีกันในระบบภายในโลกภายในของคุณและเมื่อไหร่ที่โลกภายในของคุณน่ะนะคะมีการสอดประสานที่ไม่ขัดแย้งกันเรียบร้อยแล้วน่ะมันจะเป็นการกลมกลืนกับความเป็นธรรมชาติ